ครับพบค่ำยามเย็น เสียงโกกีลาร้อง แว่วแว่ว ดังเจ้ยแจ้วบอกแล้วว่า เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกา ห้าหกโมงแรงนะครับ เสียงโกกีลาร้อง ต้องไปเอา เจ้าเทาๆมาไว้ บ้านก่อน ด้วยเวลาพบค่ำ พบค่ำยามแรง มืดค่ำ เจ้าพลังงานแสงอาทิตย์ เขายังไม่ออกนะครับ ยังไม่ถึงเวลาเขา เวลาเขาจะต้อง สิบ สิบแปดจุดสามศูนย์หรือประมาณนี้ประมาณ สิบแปดจุดสามศูนย์ ออก เพราะวันนี้ ได้ประจุ พลังงานอาทิตย์มากมาย คงได้แสงสว่างอย่างจ้าเลย เดี๋ยวกลับมาคงได้เห็นแสงนะครับเดี๋ยวนะกลับไปเอา เจ้าเทาๆมาไว้บ้านก่อนเด้อ อยู่ลำไร มองเห็นไกลๆคือเจ้าเทานะครับ เจ้าเทาๆ อยู่ไกลลิบหลี ต้องเดินไปหาเขากัน ค่ำแล้วนะแก้วตา กลับเอาไปไว้บ้าน ด้วย ไว้แหล่งนี้ จะไม่ปลอดภัย ด้วยห่างไกล ในการมองเห็น มืดค่ำ เราไม่เห็น ไม่เห็น เห็นคนนะเห็นแต่หน้านะ แต่ไม่รู้ใจข้างในลึกๆเขาคิดยังไง เพื่อนฮ้องว่า รู้หน้าไม่รู้ใจมันว่า อย่าไปไว้ใจ กับผู้คน ที่เรา รู้เพียงหน้า แต่ว่าไม่รู้ใจ เทาๆเอ้ย ซื้อเกตแปดศูนย์มันเต้นไป เป็น แปดหนึ่งนะ โอ้ยห้าใบก่อนไอ้เทาๆเอ้ยมันเต้นไปทำไม แต้มหนึ่งมันเต้นหนีเรา นะ ไปดิหิวแล้วลูก หิว หิวหิวหิวเดี๋ยวข้าให้ เดี๋ยวข้าให้มา ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยว ข้าเตรียมไว้แล้วเนี่ย อ่ามามา ครับเดี๋ยว เตะก่อนเตะก่อน เตะก่อน เตะก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว อืม อ่ะ เล่นแล้ว เตะแล้วเตะแล้ว อ่ะมามาลบกินทางนี้มากินทางนี้ไข่ออกรถอยู่ ทางนั้นไข่ออกรถ อ่ะ อ่ะกิน เคี้ยวกินเออ กินกินอิ่มๆ เจอข้าเจ้าต้องอิ่ม เดี๋ยวไปดูบอกเจ้าชาก่อน กับคุณลุงคุณป้า เห็นไหมครับ ไฟมันไม่ออกนะถ้าไม่ใช่วันศีลวันพระ สงสัย <laughs> ยังไม่มาจากพังงาแล้วมั้งนี่ฮะ บอกให้ไปเอา หมุนวงล้อที่พังงา ถึงคุณลุงคุณป้าถึงเจ้าปีชาได้เป็น หลงทะเลมั้ง ไม่มาเลยนะไฟยังไม่ออก เห็นไหมครับ ถ้าไม่ใช่วันศีลวันพระนะจ้างก็ไม่ออก ชัดเจนไหมครับ ไม่ออกนะครับ บอกให้ได้เลยว่า ถ้าไม่ใช่วันศีลวันพระจ้างก็ไม่ออก เห็นไหมมืดทึบเลย ขอบคุณเด้อคุณลุงคุณป้า ยังได้ห้าสี่มาหน่อยนึง แต่ซื้อเลขรถเจ็ดแปดศูนย์ มันโดดไปเจ็ดแปดหนึ่งโดดไปแต้มหนึ่งโอ้ยเลยอดได้ตังค์ ได้มาแค่นิดหน่อย เดี๋ยวค่อยทำบุญให้เด้อ ได้เงินร้อยก็ทำบุญ นิดหน่อยนั่นแหละ ตามพลังที่ได้นะก็บอกว่าให้ได้ที่หนึ่งหรอ บอกเอาที่หนึ่งมาให้ล่ะ เออ บุญไม่ถึงเนาะปานะทำต่อเนาะ วันหน้าเด้อพยายามเวียนให้หน่อย เออ ตอนนี้บุญยังไม่ถึง เจ้าชานก็จะให้นะ แต่บุญยังไม่ถึงลูกเอ้ย วันหน้าวันหน้าเนาะ วันนี้ปล่อยไป ให้คนอื่นเพิ่นรวยไปก่อน เอาค่อยรวยตามหลังเพิ่นก็ได้ รองวันหน้าก่อน วันนี้ยังไม่รวยไม่เป็นไร รองวันหน้าก่อน วันหน้าค่อยรวยก็ได้ บาดี บาดี <laughs> อิ่มเลี้ยงลูกทำไมเดินไกลๆมาไวจัง ทำไมไม่กินเยอะๆไปไปกินให้หมดกินให้อิ่มๆกินให้อิ่มๆอ่ะ กินให้อิ่มๆลูกอ่ะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวข้าอยู่นี่อ่ะ กินให้หมดกินให้อิ่มๆอ่ะกินกินไม่ต้องกลัวกินข้าดูให้เขากลัว กลัว กินข้านั่งรอเป็นเพื่อน กลัวอะไร อยู่กับข้าไม่ต้องกลัวอะไร กิน เดี๋ยวเอา น้ำแดงกับ เหล้าขาวมาให้เจ้าชาย มันอุตส่าห์ให้โชคเดี๋ยวกินก่อนกินก่อนลูกกินก่อนอย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่น นี่เอามาไว้ตรงเกาไม้เนี่ยมัน ให้รางวัลมัน อุตส่าห์ ให้รางวัลมาหน่อยนึง อ่าเลขรถนี่ก็ เต็มเต็มนี่เห็นไหม เนี่ย อ่า ซื้อเจ็ดแปด ศูนย์นะ โดดหนีไป แต้มหนึ่ง แทนที่ได้ตังค์เลยอดได้ตังค์เลย ช่างมันนะลูกเนาะ วันหน้าวันหน้าวันหน้าค่อยมาใหม่ งวดนี้ไม่เป็นไร งวดนี้ปล่อยผ่านไปไป ลบลบลบเร็ว ลบเร็ว ข้าไปบ้านแล้วเร็ว เร็ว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  เร็ว เร็ว ข้าไปบ้านแล้วหลบลบเร็ว มาดิเออลบลบลบ ข้าไปบ้านข้าแล้ว อืม ไปบ้านแล้วไปเองขึ้นไปนอน ไปนอนกับไอ้ชามันเร็ว มันห้องละมั่งนั่นน่ะ ไปมันเป็นคู่มัน เปิดไฟก่อน เปิดไฟแจ้งตาลงลาย เดี๋ยวขับมือรถมือเดียวเด้อ ขับรถมือเดียวก็ได้ ค่อยๆไป ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่นั่น <laughs> ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น <laughs> เออมันต้องสำเร็จสิมันต้องสำเร็จสักวันอยู่นะมันจะไป มีแต่พยายามอยู่ได้ไงมันต้องเจอวันสำเร็จสักวันก็อดเอา เออวันนี้ไม่ได้วันหน้ามันต้องได้เนาะท่านเทวดาเนาะ เห็นไหมประทีปโคมไฟ ท่านชาวฝรั่ง โอ้ สวยงามสวยงาม เดี๋ยวบีบแตรก่อน แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวนะ ตามเกณฑ์มาตรฐาน ของการขับรถ จะต้องส่งสัญญาณ แจ้งเตือน ผู้ที่จะใช้ทางร่วมทางแยก หรือตามหลัง อ่าเห็นไหมครับไฟพลังงานแสงอาทิตย์มันออกแล้วเด้อ สว่างจ้าแล้ว สว่างสดใสแล้วไป ไปละไปละ ไปบ้านเรา เทาๆเอ้ย ข้าซื้อเลขของเองไง เจ็ดแปดศูนย์เต็งๆเลยอ่ะ โดดหนีไปเจ็ดเจ็ดแปดหนึ่งแทนที่ได้เงิน สองหมื่นเข้าบ้านล่ะ เออ เลยอดเลย วันหน้าเอาที่หนึ่งนะ วันนี้แค่ สามตัวช่างมันเถอะ วันหน้าเอาที่หนึ่งก็แล้วกัน เอาที่หนึ่งไปเลย สามตัวไม่พอรวย วันหน้าเอาที่หนึ่งก็แล้วกันเด้ออ่ะโอเคครับ ถึงบ้านแล้วเรียบร้อยปลอดภัย ปลอดภัยหายห่วง